ลาวดินแดนเล็กๆริมฝั่งโขงที่หลายคนอาจรู้จักเพียงภาพความสงบ วัดวาและผู้คนที่ยิ้มแย้มแต่เบื้องหลังความเงียบงันนั้นคือประวัติศาสตร์ยาวนาน เต็มไปด้วยความรุ่งเรืองและบาดแผล จากอาณาจักรผู้ยิ่งใหญ่สู่สนามรบของมหาอำนาจ โลกไม่อาจมองข้ามเรื่องราวของลาวได้เลย ต้นกำเนิดและตำนานทุ่งไหหิน เสียงลมพัดผ่านที่ราบสูงเชียงขวาง กวาดหญ้าให้พลิ้วไหวเป็นคลื่นสายหมอกบางๆคลอเคลียไปตามขอบเขาและท่ามกลางทุ่งกว้างนั้น มีสิ่งที่ทำให้ผู้มาเยือนแทบหยุดหายใจ ไหหินขนาดมหึมานับพันใบตั้งกระจายอยู่ทั่วผืนดิน บ้างตั้งเดี่ยวบ้างเรียงรายเป็นกลุ่มราวกับถูกจัดวางโดยมือที่ลึกลับมาจากอดีตนับพันปี นี่คือทุ่งไหหินมรดกโบราณที่ยังคงเป็นปริศนาของลาว และเป็นจุดเริ่มต้นในการทำความเข้าใจอดีตของผู้คนที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้ นักโบราณคดีขุดค้นพบว่าไหหินเหล่านี้มีอายุหลายพันปียุคสมัยเดียวกับช่วงก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ที่นี่น่าจะเป็นกลุ่มชนดั้งเดิมซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่รอบลุ่มน้ำโขง พวกเขาใช้ชีวิตแบบชุมชนเกษตรกรรม เพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และเชื่อมโยงกันด้วยความเชื่อทางวิญญาณ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ ทำไมต้องสร้างไหหินเหล่านี้ บางทฤษฎีเชื่อว่ามันคือภาชนะศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีศพ บางนักวิชาการกลับเชื่อว่ามันใช้หมักสุราหรือเก็บน้ำสำหรับกองทัพโบราณ ความจริงยังคงเลือนรางแต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไรสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือผู้คนที่นี่มีวัฒนธรรมและความเชื่อที่ซับซ้อนยิ่งกว่าที่ใครคาดคิด เมื่อตะวันตกดินแสงสุดท้ายของวันทอดเงาลงบนไหหินขนาดยักษ์ เงานั้นทอดยาวราวกับกำลังบอกเล่าความลับของอดีต เรื่องราวของมนุษย์กลุ่มแรกที่ใช้ชีวิตบนผืนแผ่นดินลาวยังคงเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงร่องรอยให้คนรุ่นหลังได้จินตนาการ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยาวนานของลาว ดินแดนที่ความลี้ลับของประวัติศาสตร์ยังคงถูกซ่อนอยู่ใต้ชั้นดินและตำนานที่ไม่มีวันเลือนหาย แสงรุ่งแห่งล้านช้าง เสียงระฆังวัดก้องกังวานไปท่ามกลางขุนเขา เมืองเล็กๆริมแม่น้ำคานซึ่งเชื่อมกับแม่น้ำโขงกำลังเติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ผู้คนต่างเล่าขานถึงบุรุษผู้หนึ่งที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ เขาคือพระเจ้าฟ้างุ้มผู้จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของแผ่นดินลาวไปตลอดกาล ในปีคควายสศาลา1353 พระเจ้าฟ้างุ้มได้รวบรวมบ้านเมืองและหัวเมืองเล็กใหญ่ที่กระจัดกระจาย ให้รวมเป็นอาณาจักรเดียวภายใต้พระบารมีและกำลังทัพที่แข็งแกร่ง อาณาจักรใหม่นี้ถูกขนานนามว่า ล้านช้าง ชื่อที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์และความยิ่งใหญ่ของกองทัพช้างศึก ช้างไม่เพียงเป็นสัตว์คู่บ้านเมือง หากแต่คือพลังอำนาจทางการทหารที่ทำให้ศัตรูเกรงขาม ราชธานีแรกถูกสถาปนาขึ้นที่หลวงพระบางเมืองที่ล้อมรอบด้วยภูเขาและสายน้ำ ทำเลซึ่งเหมาะแก่การป้องกันและเป็นศูนย์กลางการค้า ผู้คนในอาณาจักรล้านช้างนับถือพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทเป็นหลัก วัดวาอารามถูกสร้างขึ้นทั่วทุกหนแห่ง พระพุทธรูปหล่อด้วยสำริดและปิดทองเปล่งประกายกลางพระอุโบสถ กลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาและความสามัคคี ภายใต้การปกครองของพระเจ้าฟ้างุ้ม อาณาจักรล้านช้างไม่เพียงแต่มั่นคง แต่ยังมีชื่อเสียงไปไกลในภูมิภาค เพื่อนบ้านอย่างสยามเวียดนามและจีนต่างรู้จักอาณาจักรใหม่นี้ว่าเป็นดินแดนที่ทรงอำนาจ การค้าขายทางแม่น้ำโขงรุ่งเรือง สินค้าอย่างเกลือผ้าไหมและของป่าเดินทางออกไปสู่ต่างแดน พร้อมๆกับวัฒนธรรมลาวที่เริ่มแผ่ขยาย ภาพของกองทัพช้างศึกที่เดินเรียงแถวในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติภูมิของชาวลาว อาณาจักรล้านช้างเปรียบเสมือนรุ่งอรุณที่ทำให้ชาวลาวยืนหยัดในประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างสง่างาม แต่แสงแห่งรุ่งอรุณนั้นแม้จะเจิดจ้าเพียงใด ก็มิได้ส่องสว่างตลอดกาล กาลเวลาได้ซ่อนเงาของความท้าทายไว้เบื้องหลังเสมอ เงามืดแห่งการแตกสลาย แม่น้ำโขงยังคงไหลเชี่ยวเช่นเดิม ขุนเขายังทอดเงาโอบล้อมหลวงพระบาง แต่ความรุ่งเรืองของอาณาจักรล้านช้างกลับเริ่มสั่นคลอน เมื่อกาลเวลาพัดพาอำนาจและความมั่นคงให้ค่อยๆเลือนหายไป หลังยุคของพระเจ้าฟ้างุ้มหลายรัชกาลสืบต่อกันมาแต่ความขัดแย้งเรื่องการสืบราชสมบัติได้กลายเป็นเงามืดที่กัดกร่อนอาณาจักรทีละน้อย เจ้าฟ้าหลายองค์ต่างแย่งชิงบัลลังก์ การแย่งชิงเช่นนั้นไม่เพียงทำให้บ้านเมืองอ่อนแอ แต่ยังเปิดโอกาสให้ศัตรูภายนอกจ้องเข้ามาอย่างใกล้ชิด ในศตวรรษที่ 18 ลาวเผชิญแรงกดดันจากมหาอำนาจรอบด้าน สยามทางตะวันตกเวียดนามทางตะวันออกและจีนทางเหนือต่างก็พยายามเข้ามามีอิทธิพลเหนือแผ่นดินนี้ ลาวที่เคยยิ่งใหญ่เริ่มถูกบีบคั้นให้อยู่ในฐานะประเทศเล็กที่ต้องเลือกข้าง บางครั้งต้องส่งบรรณาการให้สยาม บางคราก็ต้องหันไปอิงเวียดนามเพื่อความอยู่รอด ความอ่อนแอภายในและแรงกดดันภายนอกผลักให้อาณาจักรล้านช้างแอตกออกเป็นสามแคว้นใหญ่ได้แก่อาณาจักรหลวงพระบางทางเหนืออาณาจักรเวียงจันทน์ตรงกลางและอาณาจักรจำปาสักทางใต้ทั้งสามต่างปกครองตนเองแต่ไม่มีพลังพอจะต่อกรกับมหาอำนาจรอบข้าง เมืองเวียงจันทน์ที่เคยเป็นศูนย์กลางกลับกลายเป็นเมืองที่ต้องอิงสยาม หลวงพระบางแม้ยังคงรักษาศักดิ์ศรีแต่ก็ไม่อาจหลุดพ้นจากการถูกครอบงำขณะที่จำปาสักก็ต้องคอยรักษาสมดุลกับเพื่อนบ้านเพื่อความอยู่รอด แสงแห่งอาณาจักรที่เคยเจิดจ้าในยุคพระเจ้าฟ้างุ้มค่อยๆถูกบดบังด้วยเงามืดของความแตกแยกและการครอบงำจากภายนอก ราชอาณาจักรล้านช้างที่เคยยิ่งใหญ่ไม่เหลืออีกต่อไป เหลือเพียงดินแดนที่ถูกแบ่งแยกออกเป็นเสี้ยวเล็กๆและรอคอยชะตากรรมใหม่ที่กำลังจะมาถึง เงาฝรั่งเศสและการล่าอาณานิคม เมื่ออำนาจของอาณาจักรล้านช้างได้ขยายตัวกว้างขวางขึ้น ความรุ่งเรืองมิได้เกิดขึ้นเพียงแค่ด้านการทหารหรือการเมืองเท่านั้น หากยังสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนในวัฒนธรรมและศิลปกรรมที่เบ่งบานในผืนแผ่นดินลุ่มน้ำโขง วิถีชีวิตของชาวบ้านผูกพันแน่นแฟ้นกับแม่น้ำสายนี้ มันคือทั้งเส้นทางคมนาคมสายเลือดแห่งการค้าและยังเป็นสัญลักษณ์ทางจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับธรรมชาติและความเชื่อ ล้านช้างในยุคนี้ไม่เพียงเป็นรัฐที่มีอำนาจ แต่ยังเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญ พระสงฆ์จากศรีลังกาและอยุธยาต่างเดินทางเข้ามาเผยแผ่พระธรรม ทำให้พระพุทธศาสนาเถรวาทอย่างรากลึกในหัวใจผู้คน วัดวาอารามมากมายถูกสร้างขึ้นด้วยศิลปะที่สะท้อนความงดงามอันละเอียดอ่อน หลังคาวัดทอดยาวเป็นชั้นลดหลั่นลงมาอย่างอ่อนช้อย พื้นผนังประดับด้วยลวดลายทองและภาพจิตรกรรมที่บอกเล่าตำนานชาดก กลายเป็นเครื่องหมายบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของผู้คนแห่งลุ่มน้ำโขง พร้อมกันนั้นศิลปะการหล่อพระพุทธรูปก็เจริญรุ่งเรือง พระพุทธรูปศิลปะล้านช้างมีเอกลักษณ์พิเศษ ทั้งพระพักตร์ที่อิ่มเอิบพระเนตรเรียวรีและพระโอษฐ์ที่แย้มยิ้มอย่างสงบ ดูเสมือนการถ่ายทอดความสงบสุขในใจผู้สร้างลงไปในงานศิลป์ ทุกองค์กลายเป็นทั้งศรัทธาและศิลปะที่เชื่อมโยงผู้คนเข้ากับพระธรรม วิถีชีวิตของชาวล้านช้างยังคงเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความผูกพันกับธรรมชาติและประเพณี การทอผ้าลวดลายงดงามไม่เพียงแต่ใช้ในชีวิตประจำวัน หากยังสะท้อนถึงสถานะทางสังคมและจิตวิญญาณของผู้หญิงลาว เสียงแคนที่ดังสะท้อนยามค่ำคืนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสุขและความผูกพันในชุมชน แม้บ้านเมืองจะรุ่งเรืองแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเงามืดการรักษาเอกภาพภายในยังคงเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับราชสำนัก เมื่อบ้านเมืองกว้างใหญ่ขึ้นการควบคุมหัวเมืองชายแดนกลับยากลำบาก ขุนนางผู้ใหญ่และเจ้าเมืองบางรายเริ่มมีอำนาจมากขึ้นจนกลายเป็นความท้าทายต่อราชบัลลังก์ ทว่าในสายตาของชาวบ้านทั่วไปสิ่งที่เห็นและสัมผัสได้คือความรุ่งเรืองที่ห่อหุ้มชีวิตประจำวัน เมืองหลวงพระบางและเวียงจันทน์กลายเป็นศูนย์กลางการค้า การศาสนาและศิลปวัฒนธรรมผู้คนต่างภาคภูมิใจในแผ่นดินล้านช้างที่ยืนหยัดอย่างสง่างามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือยุคที่แผ่นดินลาวมิได้เป็นเพียงอาณาจักร แต่เป็นเวทีแห่งวัฒนธรรมที่เปล่งประกาย เป็นช่วงเวลาที่ความรุ่งโรจน์ไม่เพียงบอกเล่าผ่านสงครามหรือชัยชนะ แต่ยังสะท้อนผ่านความงดงามของศิลป์ศรัทธาและวิถีชีวิตที่กลายเป็นรากฐานของความเป็นลาวสืบมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อแสงรุ่งโรจน์แห่งล้านช้างส่องประกายยิ่งใหญ่ ก็ย่อมดึงดูดสายตาของอาณาจักรเพื่อนบ้านที่ต่างมองหาหนทางในการขยายอำนาจและผลประโยชน์ ลุ่มน้ำโขงในเวลานั้นมิใช่เพียงแค่บ้านของผู้คน หากยังเป็นเส้นเลือดสำคัญที่เชื่อมโยงการค้าและทรัพยากร เป็นสมรภูมิที่ทำให้ล้านช้างต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ความสัมพันธ์กับอยุธยาและพม่าในศตวรรษต่อมาเต็มไปด้วยทั้งมิตรภาพและการปะทะ เวียงจันทน์และหลวงพระบางกลายเป็นศูนย์กลางการทูตที่เจริญรุ่งเรือง ทูตจากอยุธยาและจีนต่างเดินทางเข้ามาเจรจาและแลกเปลี่ยนสินค้าหรูหรา เช่นผ้าไหมเครื่องปั้นดินเผาและเครื่องเทศทว่าความร่วมมือนี้กลับเปราะบาง เมื่อความทะเยอทะยานของมหาอำนาจในภูมิภาคแปรเปลี่ยนเป็นความขัดแย้ง พม่าที่รุ่งเรืองในยุคตองอูและต่อมาในยุคคองบองต่างพยายามขยายอิทธิพลเข้ามายังแผ่นดินล้านช้าง การรุกรานหลายครั้งทำให้บ้านเมืองเสียหายและประชาชนตกอยู่ในความยากลำบาก หัวเมืองชายแดนต้องรับศึกอย่างหนัก ขณะที่ราชสำนักเองก็เริ่มสั่นคลอนจากความแตกแยกภายใน ในอีกฟากหนึ่งความสัมพันธ์กับสยามก็เต็มไปด้วยความซับซ้อน ทั้งสองต่างมีสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรม ศาสนาและเชื้อชาติแต่ขณะเดียวกันก็แฝงไว้ด้วยการแข่งขันเพื่อครอบครองแผ่นดินลุ่มน้ำโขง การเจรจาการผูกไมตรีและการส่งกองทัพจึงสลับหมุนเวียนกันไปไม่รู้จบ ท่ามกลางแรงกดดันจากภายนอกความมั่นคงของล้านช้างเริ่มสั่นคลอน ปัญหาภายในราชสำนักก็ยิ่งทวีความรุนแรง เจ้าฟ้าและขุนนางต่างช่วงชิงอำนาจ เกิดการแตกแยกที่ค่อยๆทำให้อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่เริ่มอ่อนแรงลงไปโดยไม่ทันรู้ตัว อย่างไรก็ตามแม้พายุแห่งการเมืองและสงครามจะโหมกระหน่ำ แต่ประชาชนชาวลาวก็ยังคงดำรงวิถีชีวิตของตนตามเดิม เสียงแคนยังคงดังยามราตรี การทำนาเลี้ยงปลายังคงเป็นรากฐานของชีวิต และความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาก็ยังมั่นคง สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเสาหลักที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของผู้คนแม้ในยามที่แผ่นดินสั่นคลอน ช่วงเวลานี้คือรอยต่อสำคัญที่บอกเล่าถึงความเปราะบางของอาณาจักรล้านช้าง แม้จะเคยรุ่งเรืองใหญ่หลวงแต่การถูกบีบคั้นจากมหาอำนาจภายนอก และความแตกแยกจากภายในเองกลายเป็นปัจจัยที่จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในกาลต่อมา เมื่อเวลาหมุนเวียนเข้าสู่ศตวรรษที่ 18 แผ่นดินล้านช้างที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหนึ่งเดียวภายใต้พระบรมโพธิสมภารกลับค่อยๆ แตกแยกออกจากกันทีละน้อยความรุ่งเรืองที่เคยเป็นเสาหลักเริ่มเสื่อมสลายเพราะทั้งภัยภายนอกและความไม่สามัคคีภายในราชสำนัก การแย่งชิงราชบัลลังก์ระหว่างเจ้าฟ้าต่างสายกลายเป็นรอยร้าวลึกที่ไม่มีใครอุดได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ล้านช้างถูกแบ่งออกเป็น3ศูนย์กลางหลัก ได้แก่หลวงพระบางเวียงจันทน์และจำปาสักแต่ละเมืองมีเจ้าเมืองปกครองตนเอง แม้ยังคงถือเชื้อสายราชวงศ์เดียวกัน หากแต่ความร่วมมือแทบไม่เหลืออยู่ สิ่งที่เคยเป็นความยิ่งใหญ่จึงกลับกลายเป็นการแตกกระจายของอำนาจ แต่ละนครต่างพยายามรักษาอำนาจและเอาตัวรอดท่ามกลางการคุกคามจากมหาอำนาจรอบด้าน เวียงจันทน์ที่ตั้งอยู่ใจกลางลุ่มน้ำโขงยังคงรุ่งเรืองในฐานะศูนย์กลางการปกครองและศาสนา เมืองนี้มีพระแก้วมรกตเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อหลอมศรัทธาของประชาชน แต่เมื่อสยามเริ่มแผ่ขยายอำนาจเข้ามาในภูมิภาค พระแก้วมรกตก็ถูกอัญเชิญไปยังกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้เวียงจันทน์สูญเสียศูนย์รวมทางจิตวิญญาณ หากยังกลายเป็นบาดแผลลึกในความทรงจำของผู้คน ขณะเดียวกันหลวงพระบางที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา ได้กลายเป็นศูนย์กลางที่พยายามรักษาเอกราชของตน แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากพม่าและสยาม การอยู่รอดจึงหมายถึงการเลือกข้าง และในหลายครั้งการยอมอ่อนข้อให้มหาอำนาจคือทางออกที่เจ็บปวดแต่เลี่ยงไม่ได้ ทางตอนใต้จำปาสักถือกำเนิดขึ้นเป็นอาณาจักรใหม่ โดยอาศัยพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของที่ราบโขงตอนล่าง เมืองนี้มีบทบาทสำคัญทางการค้าและการเกษตร แต่การยืนหยัดท่ามกลางแรงบีบคั้นจากทั้งสยาม เขมรและยวนทำให้อาณาจักรเล็กแห่งนี้ต้องอยู่ในสภาพไม่มั่นคง สำหรับประชาชนสามัญการแอตกออกเป็นหลายอาณาจักรหมายถึงชีวิตที่ไม่แน่นอน ยามบ้านเมืองสงบชาวบ้านก็ยังคงไถนาปลูกข้าวทอผ้าร้องเพลงแคนและสืบสานประเพณีแต่เมื่อสงครามมาเยือนทุกสิ่งกลับถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน หลายครอบครัวถูกกวาดต้อนผู้คนจำนวนมากกลายเป็นเชลยศึกเสียงหัวเราะในทุ่งนากลับถูกแทนที่ด้วยเสียงคร่ำครวญของผู้พลัดพราก นี่คือช่วงเวลาที่อาณาจักรล้านช้าง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรวมผู้คนไว้ภายใต้ธงเดียว ต้องแอตกออกเป็นเสี่ยงๆและถูกกดทับด้วยเงาของมหาอำนาจรอบข้าง แม้หัวใจของผู้คนยังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกับลุ่มน้ำโขง แต่ความเป็นหนึ่งเดียวทางการเมืองได้สูญสลายลงไปโดยสิ้นเชิง เมื่อเวลาหมุนเวียนเข้าสู่ศตวรรษที่ 18 แผ่นดินล้านช้างที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นหนึ่งเดียวภายใต้พระบรมโพธิสมภารกลับค่อยๆ แตกแยกออกจากกันทีละน้อยความรุ่งเรืองที่เคยเป็นเสาหลักเริ่มเสื่อมสลายเพราะทั้งภัยภายนอกและความไม่สามัคคีภายในราชสำนัก การแย่งชิงราชบัลลังก์ระหว่างเจ้าฟ้าต่างสายกลายเป็นรอยร้าวลึกที่ไม่มีใครอุดได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ล้านช้างถูกแบ่งออกเป็น3ศูนย์กลางหลัก ได้แก่หลวงพระบางเวียงจันทน์และจำปาสักแต่ละเมืองมีเจ้าเมืองปกครองตนเอง แม้ยังคงถือเชื้อสายราชวงศ์เดียวกัน หากแต่ความร่วมมือแทบไม่เหลืออยู่ สิ่งที่เคยเป็นความยิ่งใหญ่จึงกลับกลายเป็นการแตกกระจายของอำนาจ แต่ละนครต่างพยายามรักษาอำนาจและเอาตัวรอดท่ามกลางการคุกคามจากมหาอำนาจรอบด้าน เวียงจันทน์ที่ตั้งอยู่ใจกลางลุ่มน้ำโขงยังคงรุ่งเรืองในฐานะศูนย์กลางการปกครองและศาสนา เมืองนี้มีพระแก้วมรกตเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่หล่อหลอมศรัทธาของประชาชน แต่เมื่อสยามเริ่มแผ่ขยายอำนาจเข้ามาในภูมิภาค พระแก้วมรกตก็ถูกอัญเชิญไปยังกรุงเทพมหานคร เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้เวียงจันทน์สูญเสียศูนย์รวมทางจิตวิญญาณ หากยังกลายเป็นบาดแผลลึกในความทรงจำของผู้คน ขณะเดียวกันหลวงพระบางที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา ได้กลายเป็นศูนย์กลางที่พยายามรักษาเอกราชของตน แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงแรงกดดันจากพม่าและสยาม การอยู่รอดจึงหมายถึงการเลือกข้าง และในหลายครั้งการยอมอ่อนข้อให้มหาอำนาจคือทางออกที่เจ็บปวดแต่เลี่ยงไม่ได้ ทางตอนใต้จำปาสักถือกำเนิดขึ้นเป็นอาณาจักรใหม่ โดยอาศัยพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ของที่ราบโขงตอนล่าง เมืองนี้มีบทบาทสำคัญทางการค้าและการเกษตร แต่การยืนหยัดท่ามกลางแรงบีบคั้นจากทั้งสยาม เขมรและยวนทำให้อาณาจักรเล็กแห่งนี้ต้องอยู่ในสภาพไม่มั่นคง สำหรับประชาชนสามัญการแอตกออกเป็นหลายอาณาจักรหมายถึงชีวิตที่ไม่แน่นอน ยามบ้านเมืองสงบชาวบ้านก็ยังคงไถนาปลูกข้าวทอผ้าร้องเพลงแคนและสืบสานประเพณีแต่เมื่อสงครามมาเยือนทุกสิ่งกลับถูกเผาเป็นเถ้าถ่าน หลายครอบครัวถูกกวาดต้อนผู้คนจำนวนมากกลายเป็นเชลยศึกเสียงหัวเราะในทุ่งนากลับถูกแทนที่ด้วยเสียงคร่ำครวญของผู้พลัดพราก นี่คือช่วงเวลาที่อาณาจักรล้านช้าง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรวมผู้คนไว้ภายใต้ธงเดียว ต้องแอตกออกเป็นเสี่ยงๆและถูกกดทับด้วยเงาของมหาอำนาจรอบข้าง แม้หัวใจของผู้คนยังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกับลุ่มน้ำโขง แต่ความเป็นหนึ่งเดียวทางการเมืองได้สูญสลายลงไปโดยสิ้นเชิง ประวัติศาสตร์ของลาวคือการเดินทางยาวนานที่เต็มไปด้วยทั้งความรุ่งเรืองและความสูญสลาย จากการก่อตั้งอาณาจักรล้านช้างอันยิ่งใหญ่ในลุ่มน้ำโขง ความรุ่งโรจน์ของศิลปวัฒนธรรมและพระพุทธศาสนา การขยายอำนาจจนเป็นหนึ่งในอาณาจักรสำคัญของภูมิภาค แต่แล้วความแตกแยกภายในและแรงกดดันจากมหาอำนาจรอบด้านก็ผลักให้แผ่นดินลาวต้องแอตกออกเป็นเสี่ยงๆจนกระทั่งเวียงจันทน์ถูกเผาทำลายและผู้คนถูกกวาดต้อน ความเป็นอิสระที่เคยภาคภูมิใจค่อยๆถูกกลืนหายไป ทว่าแม้แผ่นดินจะถูกแบ่งแม้อำนาจจะสูญสลายแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยดับลงคือจิตวิญญาณของผู้คนลาว ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเสียงดนตรีแคนการทอผ้าไหมและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับลุ่มน้ำโขง คือสิ่งที่ยังคงดำรงอยู่และเป็นรากฐานที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่เพียงตำนานที่ถูกเล่าขาน หากแต่เป็นเส้นทางแห่งอดีตที่บอกเราว่า แม้กาลเวลาจะกลืนกินความรุ่งโรจน์ไปมากเพียงใด แต่หัวใจของผู้คนลาวก็ยังคงเต้นอยู่ในจังหวะเดียวกับสายลม น้ำโขงและความทรงจำของแผ่นดินที่ชื่อว่า ล้านช้าง หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวจากอดีตที่เราจะนำมาถ่ายทอดให้ฟังอีก ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ